สวัสดีครับอยู่กับผมเจ้าน้องภักดี channel ครับ วันนี้พาน้องภักดีมาวัดโบสถ์สีน้ำเงิน นี่ครับเขากำลังสร้างประตูทางเข้าครับ อะไร หักต่อเนี่ย
ครับ ครับ
มีคนโบกเลย บริการดี แต่ตรงนี้ได้เลย
ไม่ใช่ไม่ต้อง
พาน้องภักดีมา เที่ยวทำบุญที่วัดโบสถ์สีน้ำเงินครับ นี่ครับ
บ้านบัวสีน้ำเงินมีคนอยู่บนนั้นด้วย
ไปเดินก่อนลูก ระวังรถด้วยนะ ไปกับพ่อให้แม่ถ่าย
ตามศรัทธาของท่านสาธุชนเพราะว่า
แม่ลูกอย่าขึ้นบนนั้นเลย
ดอกไม้ธูปเทียนทองนั้น
นี่กำลังสร้างประตู
ขึ้นยังไง
ท่านมีศรัทธาเท่าไหร่บริจาคได้จะทุกเทียนบาท20 บาทก็ได้โดยเฉพาะพี่น้อง เป็นลูกนิมิตสามัคคีของ ท่านพี่น้องทั้งหลาย หรือท่านใดที่จะร่วมโครงการ ป่าลอยฟ้าติดแบงค์ทองบนสู่ประตูสวรรค์เชิญกันตามสะดวก
แม่ถ่ายรถก่อนลูก
นะครับคนละแบงค์คนละใบ รับของที่ระลึกจากเจ้าหน้าที่กันไปเพื่อเราจะได้
นี่กดถ่ายตรงนั้นเด้อ
มีโอกาสรำลึกนึกถึงว่าครั้งหนึ่งจะได้มีโอกาสมาร่วมปิดทองหรือว่าเป็นเจ้าภาพป่าลอยฟ้า เชิญด้านนี้นะครับ
<laughs> พอ
ให้คนอื่นถ่ายก็ได้
ต่างหรือว่าจะร่วมทำบุญกัน
แม่ถ่ายไหม
ก็ ติดตั้งไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเขียนชื่อนะครับอธิษฐานก่อนเนาะ
แม่ถ่ายไหม
อธิษฐาน
นี่ วัดโบสถ์สีน้ำเงิน วัดปากน้ำแขมหนูครับ กำลังก่อสร้างประตูโบสถ์ประตูทางเข้าครับ ประตูทางเข้าวัด อาตีได้ลูกอาตี
เชิญด้านหลังบ้างที่ปิดทองนะครับ
โอ้คนเยอะวันนี้
จะได้ไม่ต้องยืนคอยต่อแถวกันนาน
วันอาทิตย์ครับคนเยอะ
ถ้าท่านยืนคอยกันนานเวลาน้อยมากับตัวนี้เวลาจำกัดนะเข้าใจ นะครับ
อาตีได้ลูก
ถ้าท่าน แบ่งกันไปเป็นสองแถวนี้จะย่นเวลาเยอะ เรียนเชิญด้านในกันทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่วัดปากน้ำแขมหนูตำบลตะกาดเงา อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี นะ เดินทางมาแล้วท่านจะร่วมทำบุญก็เรียนเชิญกันท่าน
โอ้ตีดังๆตีแดงๆเลย
ทุกท่านกัน
สวยครับ วัดโบสถ์ครับ นี่น้องภักดีมาตีฆ้อง เพียงแรงลูก
น้ำคืออะไรอะรู้
ครับลูก
เอาไว้ทำอะไรอะตัวนี้
อันนี้ไอ ช่อฟ้าลูก
ถ้าฟ้าไว้ทำอะไรอะ
เอาไว้อยู่ตรงโบสถ์ข้างบนสุดเลย นี่ไม่ได้หยอดตังค์กันลูก
แต่โดยเฉพาะทางด้านกระเบื้องของตรงประตูนะครับนอกจากกระเบื้องแล้วก็จะมีช่อฟ้า
ถึงไหมลูกอ๋อไม่ถึง
ซึ่ง เราจะได้หยิบมาร่วมเป็นเจ้าภาพติดไว้บนหลังคา
มาที่ตังมา
ก็เหมือนกับโบสถ์ทั่วไปนะครับช่อฟ้านี้ก็
หยอดยัง
ช่อละ10,000 บาท
อ๋อหยอดไม่ถึงว่ะ
ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่
เอาลูกเอา นี่ครับทำบุญกับนี่ครับกระเบื้อง นี่ครับ
เขียนไม่เป็น
มาพ่อเขียนให้
เขียนเป็นต้องเขียนเอง
ถือไว้ลูก
เขียนเป็น
นี่ได้แล้ว
เลข
ได้แล้วครับเรื่อง
มาจากกรุงเทพก็ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อรถตู้ ถวายกับพระที่อยู่วัดทางจะมีก็ได้ติดทางด้านเก่าท่านที่จะขึ้นไปข้างบนช่วยถอดรองเท้าด้วยนะครับ
ไป
นี่ครับ
ให้ใส่ขึ้นไปข้างบนเนาะ
กรวดน้ำด้วยเอากรวดน้ำมาที่กรวดน้ำ
ถวายสังฆทานครับน้องภักดี
เคารพ ที่พระประธานชั้นล่างซึ่ง
นี่กวดน้ำครับไอ้นี่
กรวดน้ำอุทิศให้กับบรรพชนแล้วนะปู่ย่าตายายบิดามารดาครูบาอาจารย์แล้วอย่าลืมเจ้ากรรมนายเวรเราด้วย
เราให้ความศรัทธาพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นตัวอย่างของพระองค์ท่านนั้นเรา ไม่
ด้วยเลย
สมควรที่จะใส่ขึ้นไป
พ่อจับด้วย
นะพร้อมยังนะพร้อมนะลูกนะอายะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวาเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจโตตะเปปุเรนตุสังกปา
โดยเฉพาะ รองเท้านะครับ ก็ต้องขอไปสำหรับทุกท่านที่อาจจะไม่สะดวก ต่อการขึ้นใส่รองเท้าก็ มี ก็ขอไปทุกท่านกัน
จันโทปนรโตยถามณิโชติระโตยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน
พ่อเรียนสจา
จัตตาโลธรรมา
ฟ้ากันก็ได้นะครับช่อละ10,000 บาทนะ
เทต้นไม้ลูก
เขียนชื่อ ในครอบครัวของท่านลงไว้ที่ช่อฟ้า ที่ท่านมีศรัทธาร่วมจับจองเป็นเจ้าของกัน เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับไม่มากนะ เมื่อท่านได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพแล้วก็จะนำขึ้นไปติด
เรียบร้อย
ด้านบนสุดเหมือนกับหลังคาของโบสถ์ทั่วไป
มีน้ำบริการด้วย
โดยเฉพาะวันนี้ก็ขอการ นะโมตัสสะ
บรรยากาศโดยรอบที่วัดครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มีพระป่าลอยฟ้าด้วยลูก
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
พระป่าลอยฟ้าก็มีไหม
อิมานิ มะยังภันเต
นี่ครับ
ติจีวรานิ
ดีมาใส่เปล่า
สังฆทานานิ สะอิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานานิ สปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ
ของ
สุขายะ
ของคอเลย
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
นี่ครับน้องพอดีทำบุญพระป่าลอยฟ้า
พระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร พร้อมกับสังฆทาน กระเบื้องตัวเอง ผู้หญิงนะครับผู้ชาย
โอ้ ของใหญ่อ่ะ
ขออนุโมทนาบุญ
ตีฟ้องใหญ่เปล่า หึ ตีฟ้องใหญ่เปล่า ของ
นี่ครับแนวน้องพอดีมาตีครับ
กับท่าน เป็นเจ้าภาพ
นี่จะตีถึงหรือเปล่า
ขอไปถวายสังฆทานอุทิศ
เอาให้คิดพ่อปังๆดังๆ
รวมทั้งกระเบื้องปูประตูทางเข้าอันนี้เราจะได้มีส่วนร่วม ในการสร้างจับจองเป็นเจ้าของกัน ให้ลูกให้หลานได้มีความศรัทธาได้มีความชื่นใจ ที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้
ตีโค้งใหญ่ครับจะถึงไหมเนาะ
รับพรกรวดน้ำกันนะครับ ขอพายคาถาท่านเทน้ำได้เลย โคกันในรถตู้สวัสดิ์ ถวายด้านโน้นครับถวายพระได้เลยครับ เดี๋ยวจะได้รับพรเนาะโคกันนี้ เข้าไปถวายได้เลยนะครับ กระเบื้อง หยิบที่กรวดน้ำมาด้วยนะครับ อย่าลืมนึกถึงชื่อคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายทั้งหลาย
มีท้าวเวสสุวรรณด้วยค่ะมีท้าวเวสสุวรรณ
เพราะว่าท่านเหล่านั้นจะได้รับกุศลผลบุญที่ทุกท่านได้ทำกัน
พอดีพอดีหนัก
ตั้งใจนะครับ
ไปถ่ายรูป
อันใหญ่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะได้นำกรวดน้ำอีกครั้งหนึ่ง
หึ แสบตาดิ
พอทำไหม
ไปขึ้นไปไหว้พระข้างบนครับทีนี้
พอกับต่อตามกระทั่งนะครับ คนนี้มากเป็นพิเศษเนาะ พร้อมอย่างครับพร้อมแล้วขอสถานท่านสาธุชนทั้งหลาย
เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระข้างบนครับ
วันนี้เรามาทำบุญต้อนรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยโบราณกัน เพราะว่าปกติสงกรานต์ของไทยนั้นก็เป็นปีใหม่
นี่ครับ สร้างเมื่อปี 2534
ไทยใน สากล ท่านที่กรวดน้ำและทำน้ำไปติดส่วนต้นไม้พระอยู่ในด้านกระถางต้นไม้นะครับ
คนเยอะครับวันหยุด
เดี๋ยวออกมา
วันอาทิตย์ครับ
เดินทุกต่อไป
คนก็มาเที่ยวทำบุญ
เรียนทุกท่านนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปกราบขอพรหลวงพ่อโมทนาสัญญาที่เป็นไปมาจาก ประเทศอินเดียก็เรียนเชิญทุกท่านกันนะครับร่วมจับจองมาร่วมเข้าไปขอพรกันก่อน แต่ขอเรียนให้ทราบท่านที่จะเข้าไปข้างในก็ยังมีทองเป็นลูกนิมิตหลวงปู่เกียงเหมือนกัน ที่หลวงพ่อก็มี
สวยครับที่โบสถ์ พ่อเดินถอยหลังทำไมอ่ะ <laughs> โอ้ยพ่อก็ถ่ายเนาะ นี่ครับภายใน โบสถ์ครับ สวยครับ โบสถ์ ถ้าเข้าทางนี้นี่ลูก นี่ครับเข้าตรงนี้ครับ นี่ครับภายในวัดครับ บรรยากาศข้างในก็เป็นพุทธประวัติพระพุทธเจ้าครับ
ตามกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยครับเดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เที่ยววัดโบสถ์สีน้ำเงินครับวันนี้นี่ภายในวัดโบสถ์ครับ สวยงามครับ